ไม่ได้กด
<laughs> อันนี้บ้านภูสวรรค์พี่น้องบ้านภูสวรรค์ เมื่อกี้ทางโค้งไล่กองมันเลยรุด เห็นว่าชีวิตหมู่บ้านแล้วนี่นะ ในบ้าน คนกับบ่ไล่ปานได้ดอกสิมีปะปายว่ามันเป็น บ้านก็อยู่แถวเชิงเขาสินี่นะ ไปเลยบ้านเฮาก็สร้างบ้านสร้างเฮียนอยู่นำ ตีนภูตีนผ้า มันจะได้แล้วเนาะไปเลยมักอยู่นำภูนำผ้า โอ้อันนี้สี่เลนแล้วเด้อโค้งภูสวรรค์สี่เลนแล้ว อืมเป็นตาเฮ็ดให้อยู่ดอกมันโค้งเป็นตายานพี่น้องใครเฮ็ดสี่เลนก็ สิปลอดภัยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเนาะ เพราะภูเข้าหน่วยบักใหญ่บักเต กันห่างโค้งนี่กันซ่องเลนนี่คันสิเสียงกันก็เสียงลำบากเลยตะกี้นะ บางคนเพิ่นก็ไปเร็วบ่ได้เนาะมันโค้งรถลำคันก็ได้ บางคนก็ใจฮ้อนยักแสงก็แสงยากวะเนี่ย มันเฮ็ดสี่เลนก็เออไปสะดวกสบายขึ้นแน่แล้วมันนี่ โค้งภูสวรรค์เนี่ยเขาเอิ้นว่าโค้งภูสวรรค์ หลุดภูสวรรค์ไปก็สิเป็นสิเป็นเขตอำเภอภูเรือ เป็นบ้านลอยต่อระหว่าง อำเภอเมืองกับอำเภอภูเรือบ้านภูสวรรค์นี่นะ โอ้ยมาสิปิดกองมองได้เขาการมีแต่มองงามๆเขายังให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง คุณนะ บรรยากาศงามดีเก่งพี่น้อง โอ้ภูเขาหน่วยบักใหญ่เจนเทินเจนเทิน อืม อ่อนซอนดินอ่อนซอนหญ้าอ่อนซอนนาอ่อนซอนไห้ อ่อนซอนบ้านอ่อนซอนเมียงตุคอยบ่พี่น้องเที่ยวอืลืมดีให้ธรรมชาติดีเก่ง โค้งภูสวรรค์เนี่ยโค้งภูสวรรค์เป็นโค้งที่ยาวพอสมควร ขับรถขับลาคอยไปคอยมาเด้อพี่น้องปองป้ายทางไร่เอ๋ย ทางขวามือนั้นเป็นเหี้ยวของเขาเจ้าเหตุกำแพงกันไว้อยู่นั้น อืม อันตรายเก่ง ก็เจ้าเสริมถนนออกไปนะ โอ้ตอนนี้น้าฝนนั้นถนนมันลุลงก็ เจ้ามาซ้อมใหม่นี่นะ เพราะว่าเขาจะขยายถนนไปนะ ฝนตกไล่ดินมันลุลง แถวได้บุกเขาจือบ่ได้ก็เห็นเขาเจ้าถ่ายคลิปลงไล่อยู่ โอ้ งามบ่พี่น้องโค้งภูสวรรค์งามบ่ อ่อนซอนนำค่อยบอกก็คืออ่อนซอนคักแค่ <laughs> พุ่นนะ อ่อนซอนจริงอ่อนซอนจริง ในก็ระวังดินสไลด์เด้อพี่น้องเด้อยามฝนมาแล้ว อันตรายจากดินสไลด์ก่อนนี้เห็นเขาเจ้าเฮ็ดแพงกันดินสไลด์ไว้เนี่ย สิโลนมาใส่รถ ทางซ้ายระวังดินสไลด์สไลด์ทางขวาก็ระวังตกเหว อืมฉะนั้นเราคอยไปคอยมา โอ้โค้งนี้ก็งามเก่งก่อนนี่นะบรรยากาศดีเก่งก่อนนี่นะ สุดยอดสวยงามพระรามแปด โอ้ยถนนก็เฮ็ดงามดีเก่งเนาะถนนเฮาก็ได้ สร้างใหม่ โอ้เที่ยวทางดูจังช่วงนี้นะเที่ยวมาเส้นนี้ดูจังไปเฮ้ย บางมื้อนั้นก็ห้องแต่ไปนครไทยนะ มื้อนี้ก็มาอีกแล้ว สิไปจอดรองเท้า โค้งบ่พี่น้องโค้งบ่ ว่าสิปิดกองยามได้ก็บ่ได้ปิด เห็นทางงามเห็นถนนงาม บรรยากาศข้างทางก็ดีเก่ง โอ้ยอย่ามือเศร้านะสุดยอด ค่อยถ่ายคักๆก่อนเด้อ เขาเขตภูเรือไปปะเนี่ย อ่านก่อน ห้ามทำน้ำยาง หล่นบนถนนมันสิเมินขน้ำยางหล่นนะพี่น้อง ยามฝนตกเด้อ น้ำยางหล่นแล้วถนนมันจะลื่นฉะนั้นแล้วยามฝนฝนย่อยๆเนี่ยอันตรายเก่งขับรถขับลาคอยไปคอยมา โค้งอีกแล้วครับท่านโค้งอีกแล้ว ฝนตกถนนลื่นขับห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่ฝนบ่ตกเขาก็ห้าสิบอยู่นี่นะ <laughs> คอยไปคอยมาเนาะ ฮอดยามได้ตามหัวมัน บุญนะ อุ้ย โค้งจัง โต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  ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งงามๆเนี่ยคุณเมีย ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งความงามบ้านเฮาเนี่ย คุณนะ วิวก็งามถนนก็งาม โอ้ยองยองค่อยยองหยอบถนนเส้นนี้ก่อนมาเนี่ยยองหยอดถนนแถบนี้ก่อนงามเก่ง เหตุใหม่ที่เนาะ กูเหลืออีกยี่สิบสี่กิโล ภูเรืออีกยี่สิบสี่กิโล อันนี้เขตไหนเนี่ยเขตเมืองหรือเขตภูเรือปันเขตกันตรงไหนเนาะบัดเนี่ย อำเภอเมืองกับอำเภอภูเรือลอยต่อ เมืองก็เป็นภูเขาภูเรือก็เป็นภูเขา <laughs> เขาตะเวนมาทางได้มาคือส่งสีเงเหรอวะ ผมมุ่งหน้าไปทางทิศตะเวนตกนะทำไมตะเวนเหมือนกับมันจะแหย่ผมเลย ภูเรือยี่สิบสามกิโล โอ้หอไทยมองนี้ยาวจังยินดีต้อนรับสู่อำเภอภูเรือเขตสอบสวนอำเภอภูเรือ เขตอำเภอภูเรือโอ้ยปั่นแดนกันมองนี้ตี ปั่นแดนกันแล้วเข้าสู่ภูเรือแล้วบัดนี้พี่น้อง โค้งอันตราย คอยไปคอยมาขับรถขับลานะ ขับเร็วถึงป่าช้าขับช้าถึงจุดหมายขับช้าๆเทวดาคุ้มครองขับขับคึกขนองยมพบาลจะถามหา ขับช้าๆจะอยู่กับพวงมาลัยขับไวๆจะอยู่กับพวงหรีด ฉะนั้นละให้คอยไปคอยมาขับรถขับลายามได้เตือนสติเจ้าของบ่อยๆเบาแต่คำเก่านี่ละพี่น้อง เตือนสติซอยกัน อย่าสุเป็นผู้เท้าไฟเท้าผี คนนี้ <laughs> เอาคือบอกว่ามันขึ้นภูบอกคือสมอืดๆใช่ปะ รถค่อยกระยักสลาโดเนี่ยเลยนี่นะ โอ้จักปีแล้วว่ารถเฮาเนี่ย
แต่ปีห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งสิบหกปีแล้วพี่น้อง รถค่อยนะ โอ้ยว่าสิเสาไทยยามได้กัน เห็นทางโค้งอยู่บ่เสาเห็นภูเห็นผาอยู่บ่เสาเบิ่งมันยาวๆรถเถาะคลิปนี้นะ อืมเบิ่งถนนไปยาวๆรถนี้นะ ตากล้องเมียแล้วบอกเหรอ <laughs> โค้งอีกหนึ่งโค้ง โอ้สมกับว่าเขียนเคสภูเรืออยู่ ทางโค้งทางภูทางผ้าอีลิ สุดยอด ถนนหนทาง สุดยอดความโค้ง ด้านขวาเป็นเหวด้านซ้ายเป็นไหล่เขา ระวังดินสไลด์จากไหล่เขาด้วยนะครับทุกคน ถ้าหน้าฝนนะ อ้าวมีดอกบัวตองให้เห็นพร้อม เกิดเองธรรมชาติหรือปลูกว่าดอกบัวตองยอมนึง เหมือนว่าถนนจะบังคับเป็นสองเลนแล้วนะ ไอ้รถสีขาวทำไมไม่มาเลนเราอ่ะ มาสิอืมมา ทางขวามือนี้สิมีศาลาชมวิวพี่น้อง ศาลาชมวิว บางทีเพิ่นก็จัดแต่งงามๆก็แต่บ่ได้เข้าไปโดนเติบแล้ว ระวังช้างป่าสร้างภูเรื่องล่วงลงมาฮอดทางภูเรือพี่ขอ เพราะมันติดต่อกันเนาะ ขึ้นภูล่วงหลังเทียเพิ่นก็มาขับรถขึ้นทางพี่ก็ได้ขึ้นทางภูเรือเพีย เอารถขึ้นนะ